ขั้นตอนแรกกรุณาศึกษาข้อมูลการใช้เพื่อรักษาความปลอดภัย ฉีกซองของแท่นตรวจและวางแท่นตรวจบนพื้นที่ราบ นำก้านตรวจสวาปาดและสอดยอดก้านที่ซับน้ำได้เข้าไปในรูทมูกในความลึกประมาณ 1.5 เซนติเมตร และหมุนก้านตรวจโดยออกแรงพอสมควรประมาณ 5 รอบให้สัมผัสกับด้านในของโพรงจมูก เก็บของเหลวในจมูกให้ติดมากับก้านตรวจ และค่อยๆนำก้านตรวจออกจากจมูก ทำซ้ำเหมือนเดิมกับรูทมูกอีกด้านหนึ่ง นำตัวหลอดน้ำยาตรวจมาเปิดฝาออก และนำก้านตรวจที่ได้จุ่มลงในน้ำยา ขณะคนให้บีบปลายของก้านตรวจที่อยู่ในหลอดน้ำยาประมาณ 10-15 ครั้ง ก่อนนำออกจากหลอดให้ปาดน้ำยาที่ขอบหลอดเพื่อเอาน้ำยาและของเหลวออกจากก้านตรวจให้มากที่สุด ทิ้งก้านตรวจตามมาตรฐานของขยะพิษที่ปลอดภัย แล้วปิดฝาของหลอดค่อยๆ หยดน้ำยาตรวจเบาๆ 3 หยดที่แท่นตรวจในจุดหลุมตรวจ รอดูผลได้จากนั้น 10-20 นาที แต่ผลที่ออกมาหลังจาก 20 นาทีอาจจะคลาดเคลื่อนและไม่น่าเชื่อถือ ผล positive บวกจะมี 2 ขีดปรากฏขึ้นโดยความเข้มของขีดสีไม่สำคัญ แต่ 1 ขีดจะแสดงที่ตัว C และอีกขีดจะแสดงที่ตัวที่นั้นแสดงว่าของเหลวที่คุณตรวจมีแอนติเจนของไวรัสอยู่ ให้ช่วยอยู่ที่บ้านแล้วแจ้งหมอประจำตัวหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผล NEGATIV ลบจะมีขีดปรากฏเฉพาะที่ตัว C แสดงว่าของเหลวที่คุณตรวจไม่มีแอนติเจนของไวรัส หรือมีแอนติเจนน้อยมากจนชุดตรวจจับไม่ได้ แสดงว่าผู้ตรวจไม่น่าจะได้รับเชื้อไวรัสโควิดในขณะนี้แต่ถึงอย่างนั้น ถ้าคุณมีอาการหรือสงสัยว่าจะติดโควิดช่วยอยู่บ้านและติดต่อหมอประจำตัว คลาดเคลื่อน ถ้าไม่มีขีดปรากฏขึ้นเลย หรือแสดงผลแค่ที่ตัวที่นั้น แสดงว่ามีข้อผิดพลาดบางอย่างเกิดขึ้นขณะทำการตรวจ คุณช่วยเช็คดูว่าคุณทำทุกขั้นตอนตามคู่มือการใช้งานหรือไม่ และช่วยทำการตรวจซ้ำอีกครั้ง โดยใช้อุปกรณ์ชุดใหม่ทั้งหมด